ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เวลาโดยประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ วันนี้ทางร้านรัฐการโยกิจจะทำการส่งมอบรถยนต์ สาม คันด้วยกันนะครับ ก็มีลูกค้าเดินทางจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ แล้วก็ตอนเช้านี้ผมก็ขออนุญาตทำคลิปให้เพื่อนๆดูการส่งมอบ สักเล็กน้อยนะฮะ ก็เชิญชมได้เลยครับผม คันนี้ก็เป็นโตโยต้า Avanza หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับซึ่งคันนี้ก็เป็นของคุณพ่อ ชัยนะครับ ซึ่งเดินทางมารับรถด้วยตัวเอง เดี๋ยวก็จะมีคลิปสัมภาษณ์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ คันนี้เป็นการอนุมัติสินเชื่อจากธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ ซึ่งจัดไฟแนนซ์ไปแล้วเมื่อวัน อังคารที่ผ่านมานะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นคันที่สองด้วยกันนะฮะ คันนี้ก็เป็นของ น้องมิวนะครับ ซึ่งเป็นครูโรงเรียนอยู่ที่จังหวัด สงขลานะครับ ซึ่งจะเดินทางมาอีกสักครู่หนึ่งก็คือเป็นมาด้าสาม หนึ่งจุดหก นะครับ คันนี้ได้รับการอนุมัติสินเชื่อจากธนาคารธนชาตินะฮะ ก็เป็นสีขาวคลีนคลีนอีกคันหนึ่ง วันนี้ก็เป็นการส่งมอบรถยนต์สีขาวด้วยกันสองคันนะฮะ ต่อไปนะครับติดตามนะคันที่สามด้วยกันนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า นะครับ คันนี้เป็นลูกค้าซื้อสดนะครับ ซึ่งลูกค้าก็จะเดินทางมาถึงอีกในไม่ช้า ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ ลูกค้าให้ความไว้วางใจนะครับ ก็พี่ลุงก็กำลังเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วครับ นะครับ คันนี้ก็เป็นคันสีดำ ครับ ต่อมานะครับก็จะมีการ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันสักเล็กน้อยนะ คันนี้ก็เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่มาเมื่ออาทิตย์นี้เองนะครับ ก็ได้ทำการพี่ศักดิ์เองก็ได้ทำการถ่ายรูปลงในเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์แล้วก็ทาง Facebook ไปแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ ตัวนี้ก็เป็นโตโยต้า Altis ปี สองพันสิบเอ็ด สองจุดศูนย์ วี นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนออกสมัยตอนใหม่ๆก็ประมาณล้านกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ขายกันแค่ประมาณ สามแสน กว่า ก็ให้เพื่อนๆติดตามชมในทางเพจแล้วก็ราคา ตรงนั้นที่ได้อัปเดตไปแล้วนะ ต่อมาเลยนะ ต่อไปก็เป็น Toyota Yaris สีขาว clean clean คันนี้นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมชุดแต่งล้อแม็ก Japan แท้นะครับ คันนี้เราไม่จะไม่ถอดไม่ถอดอุปกรณ์ตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้จะมีกล้องอมองหน้านะครับ กล้องกล้องหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กแท้นะครับ จาก Japan เลยนะครับ นะครับแท้ๆได้หนึ่งชุดนะครับตัวนี้ก็ถ้าว่าซื้อตามร้านทั่วไปก็ประมาณตกประมาณเกือบเกือบสี่หมื่นนะฮะแต่นี่เราจะไม่ถอดเลยเราก็ให้พร้อมติดตั้งไปเลยนะครับคันนี้ก็เป็นรถสวยสไตล์ อ่าแต่งนิดๆนะครับอ่าให้เพื่อนๆสำหรับสายโตโยต้านะครับต่อมานะครับ อ่านะครับคันนี้ก็จะมาเจอตัวทีเด็ดอีกคันหนึ่งก็เป็นตัว Toyota Vios ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับให้เพื่อนๆได้ไปตกแต่งตามใจชอบนะครับก็ตัวนี้ก็ อยู่ที่ร้านราชการแล้วนะครับวันนี้ก็โตโยต้าจะส่งเข้าประกวดเยอะสักนิดนึงอ่านะครับ นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะพร้อมชุดแต่งต่อไปนะครับก็จะเป็น Honda Civic นะครับนางฟ้า สองจุดศูนย์ ของเราตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับปี สองพันหก นะฮะ ตัวนี้นะครับมี Paddle Shift นะครับสามารถเล่นเกียร์ manual ได้นะครับ top speed เกียร์นะครับได้สี่เกียร์นะฮะก็เป็นตัว สองจุดศูนย์ ในตำนานอีกตัวหนึ่งที่ทางร้านก็อยากจะให้เพื่อนๆในลูกค้าที่มีเงินเดือนนะครับรายได้ที่แบบผ่อนสบายๆเดือน สี่พัน กว่าบาทนะฮะก็ให้เข้ามาติดตามกันได้นะฮะกับ Civic นางฟ้า สองจุดศูนย์ ตัวท็อปตัวนี้นะครับต่อไปเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นโฉม Toyota Yaris ปี สองพันสิบสาม นะครับโฉมสุดท้ายก่อนจะขึ้นเป็นโฉมตัวใหม่นะฮะเป็น Eco Car หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับพร้อมชุดติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะฮะให้เพื่อนๆใช้ในเป็น Eco Car ขนาดเล็กๆนะครับรับส่งบุตรรับส่งลูกหลานไปโรงเรียนได้ประหยัดน้ำมันแล้วก็อะไรไม่แพงจนเกินควรนะครับ ครับ ต่อมาก็ได้ชมรถเก๋งกันไปแล้วนะก็จะเป็นกระบะนะครับเราเป็นโฉมกระบะกันบ้างคันนี้จะเป็นสีขาวสวยๆเลยนะครับคันนี้ก็เพิ่งจะเข้ามาเหมือนกันก็เป็นการอัปเดตเข้าไปแล้วตัวนี้จะเป็น Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบห้า นะครับไม่น้อยๆครับแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองตัวนี้สามารถเป็น เปิดแคปได้นะหน้าแชมป์สวยๆกระจังโครเมียมนะครับตัวนี้ก็ สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo นะฮะสวยๆ standard นะครับไม่มีการตกแต่งไม่มีการโหลดรถจากศูนย์บริษัทครับมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาอีก หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ยาริสนะครับตัวปี สองพันสิบสี่ ตัวท็อปตัว G ตัวนี้นะฮะลูกค้าได้ติด ทำการจองไว้แล้วก็จะออกรถในอาทิตย์หน้านะครับตัวนี้สไตล์จะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับแนวญี่ปุ่น part ญี่ปุ่นนิดหน่อยนะครับสไตล์ดุๆนะครับแม็ก พี วัน นะครับพร้อม part ชุดแต่งรอบคันนะฮะ รัดด้วยยางสวยๆนะครับสิบเจ็ดนะครับสไตล์นี้เลยนะ ทุกแบรนด์เราก็จะมีให้เพื่อนๆได้เข้ามาอัปเดตกันนะฮะ ตามมาด้วยตระกูล Honda อีกตัวหนึ่งเป็นตัวโยต้าเป็นอ่า Honda City นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวท็อปนะฮะ มี Paddle Shift เล่นเรียบร้อย พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ สไตล์เดิมๆนะ สีดำนะครับ black นะครับ ตัวนี้สวยๆ สีดำ มีคันเดียวแล้วครับ ตอนนี้ City มีคันเดียวแล้วสีดำนะฮะ ติดตามชมกันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น <coughs> อีโคคาร์ตัวหนึ่งก็จะเป็นนิสสันอเมร่าปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> เดิมๆนะครับ สไตล์ standard เดิมๆนะครับเบาะหนังภายในสีดำนะครับ ประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยมนะครับ เติมไปเลยครับเพื่อนๆ ห้าร้อย บาทนะครับ สิบห้า วันขับไปเลยยาวๆนะฮะ ก็เป็นสีดำเป็นตระกูลของอเมร่า ส่งเข้าประกวดสีดำคันนี้นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับนางฟ้าซีวิกนะครับตัวนี้เป็นสีบรอนซ์ทองนะครับคันนี้ลูกค้าได้ทำการจัดไฟแนนซ์ไปแล้วนะครับ ก็ติดจองอยู่นะครับ ก็จะทราบผลน่าจะประมาณวันพรุ่งนี้นะฮะ เป็นซีวิกนางฟ้า หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ก็ผ่อนสบายนะครับ เดือนละ สี่พัน กว่าบาทเองนะครับ เพื่อนๆที่ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับพนักงานเงินเดือนก็สามารถ ออกได้นะครับ กู้ไม่ยากทุกเงื่อนไขทางรัฐการยกิจก็จะ มีให้คำปรึกษาไม่ยุ่งยากจนเกินไปนะครับ โทรติดตามในเพจใน Facebook ได้นะครับ อ่าขออนุญาตนะครับ ต่อมาอีกคันหนึ่ง ก็จะเป็น นิสสันอเมร่าอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้อเมร่าของเราก็จะเหลือแค่สองคันแล้วนะฮะสองคันแล้วนะครับ เป็นสีดำกับสีขาวที่เมื่อกี้ชมสีดำกันแล้วก็มาชมสีขาวด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นนิสสันอเมร่าปี สองพันสิบสาม มาด้วยชุดตกแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ แม็กเวิร์กนะครับแม็กสิบห้านะครับ ดอกเต็มเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งไปอัปเกรด การติดตั้งใส่ล้อมานะครับ <coughs> ใสๆสวยๆนะครับ สีขาวนะครับ รีบโทรรีบจองกันเลยนะครับ เหลือสองคันแล้วครับอเมร่านะครับ ต่อไปก็จะเป็น Honda Civic ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้มี Navigator นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ พร้อมชุดแต่งรอบคันนะฮะ เดิมๆนะครับ ล้อเดิมๆจากศูนย์ Honda สีบรอนซ์สดใสนะครับ คันนี้ก็ ราคาก็ได้อัปเดตกันมาแล้วแล้วก็ให้เพื่อนๆคอย ดูแล้วก็คอยติดตามกันนะฮะ ก็เป็นตระกูลซีวิกอีกหนึ่งคันที่ส่งเข้าประกวดนะครับ ต่อไปก็มาเป็นอีโคคาร์อีกคันหนึ่งอ่านะครับ คันนี้คันนี้สุดๆนะครับ ถือว่าเป็นสีแดง สีแดงมะเหมี่ยว สีแดงแบบ อ่าคันนี้ถือว่า แรงฤทธิ์เลยทีเดียวนะครับ กับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็ล้อเดิมๆนะฮะ คันนี้ชอบแบบสไตล์เดิมๆเลยนะครับ มี part แต่งชุดรอบคันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ชมกันนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ ตัวจริงสวยมาก ไมล์แค่ห้าหมื่นกว่าโลเองนะฮะ อีกตัวหนึ่งของตระกูลนิสสันนะครับ ตัวนี้จะเป็นนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเอ็ด ตัวท็อปนะฮะตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับใช้คีย์การ์ดนะสีขาว อ่าสีขาวมุก นะครับภายในเบาะหนังนะครับก็ อัปเดตลงมาแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราคาแล้วก็การออกเงินต่างๆ ก็ ให้โทรสอบถามได้ทางน้องกันฝ่ายขายแล้วก็ทางพี่กิตศักดิ์เองนะครับ ทางร้านรัฐการก็จะ พร้อมให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ เป็นสวยอีกคันหนึ่งครับเป็นสีขาวมุกนะครับน่ารักใช้อีโก้คาร์ หนึ่งจุดสอง คันนี้ครับประหยัดน้ำมันนะครับ ต่อไปนะครับอีกหนึ่งคันครับ <coughs> โตต้าส่งเข้าประกวดอีกคันหนึ่งก็เป็นโตต้ายาริสสีขาวนะครับไฟโปรเจคเตอร์ มาโดย part ชุดแต่งรอบคันเหมือนกันนะฮะสไตล์เดิมๆนะครับ ตอนนี้ยาริสเราก็มีทั้งสีแดง สีขาวนะครับ แล้วก็สีดำสีดำซึ่งติดการจองมาแล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ ช่วงใกล้จะสงกรานต์นี้นะครับ ก็ให้รีบเข้ากันมาที่ร้านรัฐการธุรกิจนะครับ โปรแรงๆนะครับ โปรนี้นะครับคุยกันได้นะฮะ มาคุยกันที่ ร้านได้คุยกันที่หน้างานได้นะครับนะครับ ทางร้านมีโปรให้เพื่อนๆได้เลือก ได้เลือกมากมายนะ ก็ ผมก็พูดมาเยอะพอสมควร ก็อยากจะให้ ทางน้องปอนอ่ะน้องเอ็มได้คุยกันบ้างเล็กน้อยนะครับอ่ะครับกับทีมงานของเรา
ครับก็สวัสดีครับ ก็ ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางบ้านนะครับ ที่กำลังมองหารถมือสอง ก็ให้ทางเต็นท์รัฐการเป็นทางเลือกหนึ่ง ของทุกๆท่านนะครับผมเพราะว่ารถที่ร้านเราก็คือเราจะคัดรถที่ว่ามีคุณภาพ มาให้ลูกค้าเสมอครับผม ครับ
ครับอ่าน้องเอ็มพูดสักหน่อยครับ
สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากเพื่อนๆทีมงานจากสามสามล่างนะครับ ก็ติดตามเพจรัฐการยนตกิจ เพราะว่าที่เต็นท์เราอ่ะมีรถคุณภาพดี ก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม
ครับ ก็ น้องๆก็จะพูดน้อยกันสักนิดหนึ่งก็ส่วนมากจะอาศัยการทำงานกันเป็นส่วนหลักนะครับ ก็วันนี้ผมเองแล้วก็ทางพี่ศักดิ์เองนะครับ ก็จะทำการอัปเดตเป็นรถให้เพื่อนๆดูทั้งทั้งร้านของเรานะครับ แต่มีมากกว่านั้นก็คือว่าให้เพื่อนได้โทรสอบถามให้เพื่อนได้เข้ามาชมกันที่ร้านนะครับ ส่วนการออกรถด้วยเงื่อนไขต่างๆ การจัดไฟแนนซ์ต่างๆ ตรงนี้ให้เพื่อนๆโทรสอบถามกันได้ ทั้งตัวผมเองแล้วก็ทางพี่ศักดิ์เองเราทุกคนก็และทีมงานทุกคนก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้อยากมีรถใช้สักหนึ่งคันนะครับ ให้ทางร้านรัชการธุรกิจเป็นทางเลือกหนึ่งของโซนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับภาคใต้ของเรานะครับ ให้เป็น คนคัดสรรรถที่ดีนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมและก็ทีมงานรัชการธุรกิจทุกๆคน แล้วก็พี่กิตศักดิ์เองก็ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ